บอกค่าของฝุ่นด้วยว่าวันนี้ค่าของฝุ่น PM 2.5 เท่าไหร่ควรจะออกไปเล่นกลางแจ้งไหม นะคะธงสีเขียวต่อไปมีอีกไหมคะแอปพลิเคชันอะไรคะ
เป็นแอป BlueSchool ครับ
ความชัดเจนนะคะแล้วก็ตรงกับสิ่งที่วัดตรงไหมคะทุกวันนี้ตรงไหมเวลาที่หนูไปใช้ที่
ในส่วนของเขต3เรา คือเราได้เปรียบตรงที่ว่า เรามีโครงการนี้เข้ามา เราก็เลยบรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 ของเรา
โรงเรียนในเขต3เรามีอำเภอทั้งหมดอยู่5อำเภอก็คืออำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสนอำเภอแม่จันและอำเภอดอยหล่อ ในตรงนี้เป็นโรงเรียนในพื้นที่ชายขอบ
วันนี้นะคะ ดัชนีคุณภาพอากาศ ฝุ่น PM 2.5 เช้านี้เท่ากับ 32 ธงสีเขียว สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติค่ะ
บลูสคูลแล้วก็ยักษ์ขาวครับ
บลูสคูลแล้วก็ยักษ์ขาวนะคะ
ค่าฝุ่น PM 2.5 วันนี้เท่ากับ 43 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศปานกลาง
เพื่อนๆสามารถออกมาเล่นกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ป่วยลดออกกลางแจ้ง ทุกคนยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน ทุกคนสามารถดูสัญลักษณ์ได้จากธงสีเหลืองหรือหมวกของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารายงานสถานการณ์ค่าฝุ่นประจำวันของโรงเรียนบ้านป่ายางนะคะ โรงเรียนบ้านป่ายางรายงานทั้งหมด 4 ภาษาค่ะ ไทย ไทยใหญ่ อังกฤษ จีนค่ะ
รายงานสถานการณ์ค่าฝุ่นประจำวัน โรงเรียนบ้านป่ายาง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันศุกร์ที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 ค่า PM 2.5 45 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า PM 10 52 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดัชนีคุณภาพอากาศ 63% ใช้ธงสีเหลืองหมายถึง อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คำแนะนำสุขภาพ ทำกิจกรรมได้ตามปกติ กลุ่มเสี่ยงลดออกกลางแจ้งค่ะ
ไม่สูงค่าเมื่อในห้องเรียนบ้านป่ายาง มีค่าฝุ่น PM 2.5 45 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีค่าฝุ่น PM 10 52 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดัชนีคุณภาพอากาศ 63% ใจสัญลักษณ์ธงสีเหลือง อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คำแนะนำสุขภาพ เฮ็ดกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ กลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงการเฮ็ดกิจกรรมกลางแจ้ง ยินโจมตีฮับถอมค่ะ
Good morning, everyone. For today, Ban Pa Yang School, PM 2.5 dust value equal 45 microgram per cubic meter. PM 10 dust value equal 52 microgram per cubic meter. Air quality index value equal 63%. Use the yellow flag symbol. It means air quality affect health and reduce outdoor activities. The advice, please reduce outdoor activities. Thank you.
大家好，今天白杨学校将给大家带来一些 PM 2.5的知识了解。今天 PM 10的颗粒值为52点每立方米毫克，而 PM 2.5的颗粒值为45点每立方米毫克。空气中等，使用黄色旗子，减少户外活动，戴口罩。高危人群如有异常症状就医。谢谢大家。
สองสาม
คุณภาพอากาศดีมาก ทำกิจกรรมได้ตามปกติ ธงสีเขียว ดัชนีคุณภาพอากาศ PM 2.5 26 ถึง 37 คุณภาพอากาศดี
เราจะปลูกต้นไม้ ลดใช้รถยนต์ส่วนตัว ลดการเผาของขยะ ให้ได้
สิ่งแรกก็คือ ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาในครูเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญในเรื่องของการป้องกันตัวเอง นั่นก็คือจากที่ บังคับในการใส่แมสในการออกพื้นที่กลางแจ้ง ทุกคนเนี่ยรู้สถานการณ์ว่าถ้าเกิดว่าละอองอยู่ในระดับอันตราย ก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วคือใส่แมสเลย แมสนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น ของที่ต้องหาซื้อเป็นของประจำกายในช่วงเดือน กุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคม แล้วก็ยังมีแมสที่ต้องใส่ในป้องกันสำหรับเชื้อโรคอีก นี่ก็คือ มันเห็นภาพชัดเจนว่าทุกคนไม่ต้องไปบอกว่าสวมแมสนะสวมแมสนะทุกคนก็คือสวมแมสโดยที่เป็นความตระหนักเลย รู้ด้วยว่าช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายครับ เขตมีแผนนะครับว่าก็คือสร้างความตระหนักให้กับทุกโรงเรียนแล้วว่าเรามีองค์กรเอกชนที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนให้เราเนี่ยโครงการนี้ได้ต่อเนื่อง เราก็แจ้งทุกโรงเรียนว่าในแต่ละ เดือนแต่ละปีเราจะต้องทำอะไรบ้างและในช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยในการที่เราจะต้องสร้างความร่วมมือหรือสร้างความเข้าใจปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะสู้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพไม่เป็นโรคภัยที่เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ เรามีแผนลงให้โรงเรียนว่าปฏิทินในช่วงเข้มข้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคม